สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนก็คลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่กันนะคะ นี่ก็มีมาเยอะมากๆเลยนะคะ มีมาหลายแบบเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันแต่ละชิ้นเลยนะคะว่าจะมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะคะจะเป็นชินามอโร่นะคะ เป็นตัวสีขาวเนาะแล้วก็จะมี tag สีฟ้านะคะ เป็น tag แบบเนี้ยข้างหน้าเป็นแบบนี้นะคะ นี่น่ารักมากๆเลย นี่นะคะ ขออนุญาตบีบนะ นุ่ม slow มากๆนะคะนี่ ก็อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
อย่างต่อไปนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ของ Strawberry Fun นะคะ เป็นแบรนด์ออกใหม่เนาะ ก็จะมีเออสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ น่ารักมาก Squishy Fun นะคะ นี่มี tag อย่างนี้ด้วยน่ารัก ก็ขออนุญาตบีบนะ คือจะบอกว่าตัวนี้นุ่มมากแล้วก็ slow มากนะคะ นี่ นี่คือความ slow นะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยสามสิบ บาทนะคะ
อย่างต่อไปนะคะจะเป็น Monkey Fun นะคะของ Squishy Fun เหมือนกันเนาะก็มีสีช็อกโกแลตแล้วก็สีเนี่ยนะคะ สีส้ม แพ็กเกจน่ารักมากเป็นแพนด้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลัง Squishy Fun นะคะ น่ารักชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ คล้ายๆลิงของอีริกนะ แต่จะบอกว่าอันนี้นุ่มมากแล้วก็ slow มากนะคะ นี่ นี่นะคะ slow มาก อันนี้ก็ราคา สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ
อย่างต่อไปนะคะจะเป็น Peach นะคะ เป็นแพ็กเกจ I love Peach นะ คือมันเหมือนของ I Bloom มากนะคะนี่ I love Peach แต่นี้มันเป็นของอะไรเราก็ไม่แน่ใจนะคะอ๋อของ Z U and A N D นะคะ ตรงนี้ นี่นะ ก็เหมาะสำหรับคนงบน้อยนะคะ ตัวนี้ คือ slow มากนะคะ แล้วก็เนื้อแน่นมาก บีบฟินมากๆเลย นี่นะ อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยสามสิบ บาทนะคะ
อย่างต่อไปนะคะจะเป็นมินิมันจูนะคะ ก็เป็นของคิบุนี่ของคิบุนะคะ แบรนด์ออกใหม่ มีแพ็กเกจน่ารักมากนะคะ เป็นแบบนี้เลย มีสีเหลืองนะคะ slow มาก แล้วก็สีชมพู คือ slow มากนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ต่อมานะคะจะเป็นครัวซองแซนด์วิชของ Lucio นะคะ เป็นแบบรุ่นออกใหม่นะ คือรุ่นนี้จะ slow มากนะคะ จะมี tag ตรงนี้เขียนว่า Italian Panini Panini สักอย่างหนึ่งนี่นะคะ น่ารักมาก นี่เป็นตัว squishy คือมันใหญ่มากนะคะ เท่านี้เลยนะ ขออนุญาตบีบนะ นี่คือมัน slow มากนะคะ โอเค อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ
ต่อมานะคะจะเป็นแยมโรแพนด้านะคะ อันนี้ก็น่ารักมาก ออกใหม่เหมือนกัน เป็นของอันเนี้ย V L A M P O Squishy นะคะ อ่านชื่อไม่ออก นี่จะเป็นแยมโรแบบนี้นะคะ คือแพ็กเกจน่ารักมากเลย แล้วก็ตัวนี้แนะนำเลยคือมัน slow มาก แล้วมันนิ่มมากนะคะ มีสองสีนะ มีแบบเป็นสีออกชมพูชมพูกับสีส้มนะคะ นี่นะคะคือความ slow ของเขา อันนี้จะมีเออเป็น tag แบบนี้กับโบเชนแยกมาให้นะคะ นี่นะ โอเค อันนี้ราคาชิ้นละสามร้อยสี่สิบบาทนะคะ
อย่างต่อไปนะคะจะเป็นแมวน้ำของเล่ยๆนะคะ เป็นแบรนด์ของเล่ยๆก็มีสีเงินกับสีชมพูนะคะ นี่จะเป็นตัวแพ็กเกจคือตัวใหญ่มากนะคะ เท่ามือเลย นี่เป็นของเล่ยๆนะคะ Sea Lion น่ารักมากเลย ก็ขออนุญาตบีบนะ ตัวนี้ slow มากนะคะ นี่คือความ slow คือยังไม่ขึ้นน่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีเงินนะคะ แพ็กเกจเหมือนกันเลยนะ สีเงินนุ่มมาก แล้วก็ slow มาก นี่นะคะ อีกสองวันก็จะขึ้นนะ โอเค ก็อันนี้ราคาชิ้นละสี่ร้อยบาทนะคะ
อย่างต่อไปนะคะจะเป็นมินิมันจูของร้านชวากับเด็กจิ๋วนะคะทำร่วมกันเนาะก็มีมาสามสีนะคะ มีสีน้ำเงินเข้ม สีม่วงแล้วก็สีขาวเนาะก็อันนี้จะบอกว่าตัวสกูชี่เนื้อแน่นมากแล้วก็ slow มากนะคะ นี่แพ็กเกจน่ารักมาก นี่เป็นของชวากับเด็กจิ๋วนี่นะคะ เนื้อแน่นมาก แล้วก็สีม่วงจะเป็นกลิ่นองุ่นด้วยนะ slow มากๆเลย แล้วก็สีขาวจะเป็นกลิ่นเอ่อเนยนะคะ นี่ slow มาก อันนี้ราคาชิ้นละสี่ร้อยบาทนะคะ
อย่างต่อไปนะคะจะเป็น mini bread doll ของ iBloom นะคะ ก็มีตัวบราวนี่ ตัวเบอร์รี่ แล้วก็ sugar นะคะ ครบเลย ก็นี่จะเป็นแพ็กเกจของเขานะ น่ารักมาก Bread Doll Angel นะคะ แล้วก็มีคำเตือนเป็นภาษาไทยด้วยนะ นี่นะคะ slow มากเลย ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมสตรอเบอรี่ด้วยนะ เบอร์รี่นะคะ น่ารัก แล้วก็อันนี้กลิ่นหอมช็อกโกแลตนะคะ โอเค อันนี้ราคาชิ้นละสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
อย่างต่อมานะคะจะเป็นสกูชี่สับปะรดของคิบุนะคะอันนี้ชิ้นใหญ่มาก คือเทียบกับมือนะคะ ใหญ่กว่ามืออีกอะคือมันใหญ่มากเลยนะ นี่นะคะเป็นแพ็กเกจสวยมากตัวนี้เขียนว่าคิบุนะคะ Pineapple เนาะก็แพ็กเกจสวยงามนะคะ ก็จะมีเป็นสีนี้ แล้วก็สีเข้มขึ้นมาเป็นสีออกส้มๆ แล้วก็อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ออกแนวเหลือง ก็อันนี้จะบอกว่านุ่มมาก แล้วก็ slow มากนะคะ นี่เลย ก็อันนี้ราคาชิ้นละสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะ
แล้วก็อย่างสุดท้ายของล็อตนี้นะคะ ก็คือฟักทองของคิบุนะคะ ก็แบรนด์นี้ออกมาเยอะมากๆ แล้วก็ถูกแล้วก็เนื้อมีคุณภาพมากนะคะ มีทั้งหมดสามลูกเลยนะคะ นี่ สีแรกนะคะ จะเป็นสีขาวชมพูฟ้า แล้วก็เป็นสีส้มแล้วก็มีลายนะคะน่ารักมาก แล้วก็อันนี้เป็นสีขาวชมพูฟ้าเหมือนกันเนาะก็แพ็กเกจจะประมาณนี้ลูกใหญ่มากนะคะ นี่ ตอนนี้ด้านหลังเนาะคือมัน slow มากนะคะ ตัวนี้ นี่นะคืออันนี้บีบเบานะคะ ก็ต้องลองแกะออกมาบีบกันนะ คนที่ซื้อไปนะคะ เพราะว่ามัน slow มาก นี่นะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ใครสนใจสินค้าชิ้นไหนสินค้าชิ้นไหนก็รีบทักไลน์มาเลยนะคะ ขึ้นตามนี้นะ หรือใครจะเข้าไปดูใน ไอ จี Punchy Delivery ก็ได้นะคะ จะมีรูปภาพที่รายมีรายละเอียดมากกว่านี้เนาะโอเคค่ะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย